สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม ฝนตกพี่น้อง เมื่อวานนี่เนาะ วันนี้ก็ตอนเช้าก็ลงงานได้ครับผม แห้งไว้ครับ ดินเป็นดินทรายแล้วให้มันลาดลงไปข้างล่างครับมันเป็นที่ลาด นี่เนาะบล็อกเขาก็ เรียบร้อยแล้วครับเทพื้นไปเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับบล็อกตัวนี้ โล่งใจครับผมพื้นเพชรเสร็จแล้ว ตอนนี้เขาก็จอด พักเที่ยงกันครับ หน้างานหนองใหญ่ครับผม ฟังพุ่นก็ ใกล้จะถึง ข้างล่างแล้วหน้าดินตรงรถซูมิโตโมจอดเนาะ ข้างเทิงพุ่นเฮ็ดเสร็จไปแล้วครับ สันแรกครับ รอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ มาแล้วครับผม สับขึ้นมาตากแดดเนาะ นี่น้อง 140K ครับ มันยังเหนืดอยู่เลยครับ ไป นี่ครับเป็นนมๆนี่สิครับผมโอ้ย นี่เป็นสั้นแรกครับผม พี่มนต์คัดยงเทิงคุณครับสุมิตโมเนาะ อีก103ครับผมเสียตี้ รับดินอยู่ครับ เสียชาวไทย10 ล้อ3คันครับผม งานโดยรวมเนาะจะประมาณนี้ครับ210อีกคันหนึ่งอยู่นี่ครับผมรอยกแบบ เป็นงานแบบ บล็อก ข้ามถนนครับ รอเข้าแบบให้เขาครับ แดดกำลังดีเนาะสับขึ้นมาตากไปก่อนเนาะ ดินมันชื้นๆเนี่ยครับ หาดินแห้งบ่มีครับผมหายาก นี่ครับดินเก่าจะเป็นทรายแบบนี้ครับผมอันนี้ต้องคัดออกประมาณ50 เซนครับแล้วก็เอาลูกลังมาปูเนาะ น้ำซึมครับผม นี่ครับน้ำซึมออกจากตรงนี้ <laughs> เฮ็ดยากเลยล่ะแบบนี้ ข้างเทิงนี่ ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วครับ เหลือซีกประมาณซีกเดียวฝั่งนี้แหละ ฝากกันหน่อยครับผมพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะ ได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ มีเป๋ครับ <laughs> เหลือลูกลังที่ใส่ได้ฟังพูดอีกกล่องหนึ่งครับผม เนาะ แต่ว่ากล่องนี้หมาดครับ กล่องนี้หมาดเนาะ เสียงนิ่มๆเลยครับผม 140K งานเขาแล้วครับพี่น้องฟ้าห้องครับผม เร่งปิดกันครับ ปิดที่ตากแดดไว้เนาะ ลุ้นกันลุ้นกัน ยังไม่ทันแห้งดีนะครับแค่หมาดๆเนาะ นี่พี่มนต์ก็มาเปิดดินเปียกออกแล้วครับหน้าดินเดี๋ยวลูกลังมายัดครับ เริ่มลงเม็ดละ โอ้ยเห็นงานหน้าฝนนี่สิแหละครับผมพี่น้อง เบื้องท้องฟ้าครับ รับชมกันต่อครับผม รีบเลยต้องรีบเลยครับ ก่อนจะเที่ยงเนาะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยว ครึ้มอยู่นี่ละ นี่ครับผมยังยุบๆอยู่เลยครับ210 SH ถ้ามีโอกาสนี้ต้องเร่งมือเลยครับผมหน้านี่เนาะ ปลายฝน ต้นหนาวครับ แต่ว่ามันบ่แม่นปลายแล้วผมว่าเนี่ยมันต้องตกอยู่ทุกมื้อเลยครับ ไล่ปิดไว้ก่อนครับยังบ่ต้องปรับ ให้ได้ระดับเนาะปิดแล้วก็เอารถบดปิดหน้าไว้ครับเดี๋ยวน้ำมันจะซึมครับ <laughs> หนึ่งชุดเจ๋วๆครับ ลงเม็ดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานสายชลการโยธาครับผมเหมาถมที่ถมทางวางท่อขุดบ่อขุดสระลอกคลองเนาะ บริการให้เช่าเครื่องจักรทุกชนิดครับผม บริหารงานโดยเสี่ยน้อยสายชลการโยธาครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ลงเม็ดแล้ว ปิดทันบ่เอา ทันบ่ทันบ่เอา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกเนาะ น้ำท่วมแบบครับผม คุณน่ะบักเลือกเลยนะครับนี่ โอ้ตายแล้ว ฝั่งนี้นี่มิดเลยครับ บ่ต้องสืบเลยจังซี่ โอ้เบิ่งเอาครับว่าแห้งบ่แห้งเนาะ ปาดโธ่ สงสัยจะได้วิทย์น้ำออกแล้วครับ เนาะ เลิกเลยได้ครับนี่ สูบก็สูบไปครับผมวิทย์น้ำซอยกับเนาะ มันเลิกครับผมเบิ้งพี่น้อง อันนี้ผมขุดเป็นบ่อซ้ำไว้ตรงนี้เนาะ เอาคลิปนี้ก็ที่ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องขออนุญาตเฮ็ดงานก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ในช่องไอ้หนุ่มรถขุดทุกๆท่านครับผมมาเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม